หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย อ๋อ เหี้ย หวานเจี๊ยบเหรอ กล้องนี่หว่า
พี่อะมาเปิดช้า ผมไม่รู้ ผมก็เรียกเฮียเป๋งมา 2-3 ปีแล้ว เขาไม่เคยเห็นบอกเลยเฮ้ย
หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบ
อ๋อ เหี้ย หวานเจี๊ยบเหรอ กล้องนี่หว่า
พี่อะมาเปิดช้า ผมไม่รู้ ผมก็เรียกเฮียเป๋งมา 2-3 ปีแล้ว เขาไม่เคยเห็นบอกเลย
ห ไนกี้สอง แล้วเจมส์ขายได้พี่
ย้ายเบอร์เลย ยี่ห้อเป็นยี่ห้อแบรนด์
ยัง
เอาอะ ด้วย
ไม่ต้องรอซื้อสูตรละไม่มี เต็มที่สุดแล้วพีคสุดก็ 45 เยอะมาก
ตายดิ
ว่าจะสวยใหม่เดี๋ยวลองดูราคา ใช่ป่ะ
คาอะไรบ้าง มีดอกมีดอก
เข้ารองเท้า
เข้าแล้วก็เจอลำบาก เอามาทำเอง
นี่เอาไว้ทำไม เรียนแพทย์ อยากใส่ โล่งใหม่
กลัวพี่อ่ะ ดีกว่า
ใช่ที่มันบีบตรงนี้แหละ
หายเลยนะไนกี้นะพี่ยี่ห้อ ไนกี้ผมเป็น โอ้ผมใส่ไม่ได้ หน้าเท้าเขาจะแคบ แล้วเวลาวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อย เอาจริง ปล่อยต้องปล่อย ต้องร้อยปุ่ม เขาบอกว่าเหนื่อยที่เลย
ได้พี่บอยห้ามยัดขึ้นมาเด็ดขาดเลยนะ โดนกัดแล้วหลุดเลยอ่ะ ห้ามยัดขึ้นมาเด็ดขาดเลยนะ
ใหญ่ไปเตะ เล่นไป กลายเป็นตีงอน แต่ผมว่าใส่เท้าไม่ได้ผมว่าใส่เท้าแบบ ไม่แล้วคุณวิ่งดีมากร้อยปุ่มเลย เป็นปลา
วันเลยนะ
เท้าร้านมัน ไม่แต่ต้องสองต้นก่อน ตอนแรกผมจะซื้อสีนี้นะ ขายดีต้องเป็นแฟน
อันนี้
มันเป็นเกรด ไว้ต้น รองเท้า ถ้าอย่างร้านใน ถ้าลิมันก็
ซึ่งเกียรติกลาง เป็น ไม่มีถ้าอาลีมันมี ไอ้กินเลินปาร์ค 589 ในเดอะมอลล์ไม่มี แล้วก็สยามแค่นั้น ถ้าจะซื้อที่ต้องเกตมันไอ้ ภาคเกตเป็นเกต ใช่เป็นร้านรองเท้า ใกล้ๆข้าง แล้วตอนแรกดูแล้วเฮียใส่แล้วนะแล้วเหมือนจะ น่าจะตัวแบบเดียวกับ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมมองว่าข้างในเขาใหญ่
ไม่ต้องลองให้ มันเข้าที่ก่อน เท้าเพราะไอ้ถุงเท้าหนักทำให้เท้ามันแน่น
แล้วตอนลองให้มัน
เท้าลื่น เท้าเจ๊ ตอนแรกมองแม่ง ลองผิด เอาแบบที่ไม่มีตัวยึดอะ ตอนแรก บอกว่าตัวยึดเนี่ย
เออ
นี่ตัวรองท็อป ตัวไว้
ไม่3,000
แต่ตอนที่ไปซื้อในพี่จ๊าดของพี่จ๊าดอะไอ้ร้านนี้พี่จ๊าด
เข้านี่เลยเหรอ
ไอ้ยังเป็นสาย
มันวิ่งแล้วมัน speed
แต่เฮียซื้อเฮียต้องให้มัน
เนี่ยผมว่าเผื่อ เวลาเตะ
มาเลยช้อนลูก
มันช้อน หรือว่าดัน
เอาแค่พอดี
ก็ยัง
เกมของ
ไม่งั้นก็เป็นตัวหนึ่งเฮีย
จริงนะเตะ
ถ้าเราวัยรุ่น เราใส่อะไรอ่ะ เตะฟุตซอลกันเนี่ย
เมื่อก่อนเตะอย่างนี้นี่เตะคุณปูนี่
ใช่ เมื่อก่อนเด็กๆเท้าเปล่า
ซอเฮีย ซอ ไม่เจ็บด้วย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอ้ยนิดหน่อยอ่ะโอ้ยโอ้ย
เรามองเดียว
บอกเอาที่แล้วบอกพอแล้ว
โน่เตะ จริง สบายโน่สบาย เท้าเหรอ บ้าอะไรเอาเราเป็นบ้าง
จะเล่นตอนแก่ได้ไง เยอะ เยอะแยะ
วิ่งไม่ไหวเลยจ้าเห็นวิ่งไม่ไหว